อยู่กับ RUNNIE Channel เหมือนเดิมเนาะลง
เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน
L เหมือนเดิม
เดี๋ยวเอา จะบอกว่า กูเนี่ยเอา support ขึ้นหน้าเลนคู่ไว้สองแล้วเลนเดี่ยวกูไว้สามเลยนะ กูยังได้เลนเดี่ยวเลยเมื่อกี้
RUNNIE Channel เหมือนเดิมก็มาลง
แม่กูไว้ไหนอ่ะ
rank เมื่อกี้ก็แพ้เนาะอันนี้เอาใหม่
เดี๋ยวกูเอาเลนกลางมาไว้สามก็ได้อ่ะเลนเดี่ยวกูไว้คุกไว้สี่เลยอ่ะ
อนาถาจัด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เลนเดี่ยวไอ้เมื่อกี้เลนเดี่ยวไว้สามนะยังโดนเล่นแดนเดี่ยว
โอ้ยผมกรี๊ดเลยอ่ะผมกรี๊ดเลยเจอซับอย่างเงี้ยกรี๊ดจริง เล่นไม่ออกอ่ะ
เออเล่นได้ซับนั่นแหละ
โอ้โหเล่นอะไรดีวะเนี่ย
隣人に制裁を。
เดมัดตัวเดิมปะวะ
เมนตัวเมื่อกี้ปะวะ อืมเล่นดีนะเล่นเลนดีด้วย มันขึ้นไปแก๊งกูสามรอบอ่ะ
เล่นดีแต่มันล้วงมันไม่มีคนล้วงจริงไงผมพยายามจะล้วงจริงผมโดนพวกโอะพวกอะไรพวกไล่ออกมาไงแล้วเซราฟีมันทิ้งผมเลยอ่ะ
เล่นดีอ่ะใช้ได้
คือมันผมเดินอยู่คนเดียวเวลาผมออไฟอ่ะ
มันไม่แลกเข้าใจว่ามันไม่แลกไม่ยอมตายแรกไง
ก็อย่างช็อตมังกรล่างๆที่ผมแบบโอ้โห จะมีซิกมีเซราฟีคือทุกคนทิ้งผมหมดเลยอ่ะ แบบอะไรวะน้า ไส้แตกแน่นอนอ่ะ
ไม่มีเวทเลยด้วย อะไรจะอาบน้ำ
มีเคด้วย กาดิโอก็มา
ไม่ร้อน
เยสไอเคเติมเงินด้วยว่ะ ฮีโร่ใหม่มันต้องจัด
ใช่ เออมันอาจจะเล่นเป็นก็ได้ ก็ถึงเติม
ผมมั่นใจในทีมนี้ว่ะจริง เปิดกลาส
โอ้แต่ตัวมันเยอะอยู่นะเซต
เปิดใช้การ์ดเลยผมอะ
ขึ้นตัวทองไวหน่อยก็ดีแจ็คกระโดดได้ลัมมัดกระโดดได้ กาลิโอก็แรงอยู่ แจ็คบน กาลิโอซับ
ผมออกรองเท้าอันนี้ดีกว่าวะรองเท้า กันเวทดีกว่าเพราะว่าตัวสตันมันค่อนข้างเยอะ
เยอะเลยเหอะ
เอารองเท้าดูดเลือดผมคงไม่ได้ยิงอ่ะดูแล้วอ่ะ
ยิงดูไม่ทันหรอก ออกของเซฟตัวเองก่อน
ワイルドリフトへようこそ。
ก็แต่กูออกโล่มาให้อีกอันหนึ่งก็ช่วยได้อยู่
己の運命から目を背けるな。
ก็เดี๋ยวได้ของชิ้นใหญ่ชิ้นแรกกับชิ้นสองรีบขึ้นตัวทองก่อนเลยกันเซตมาล้วง
ミニオンが出撃しました。
อืม
เซตมันได้ผมเกิด
もはや帰る場所などない。
เงียบ สงสัยป่าฟาร์มล่าง
ป่าไม่ฟาร์มล่างได้ช่วยตี
ไม่ใช่ป่ามัน
กาดิโออ่ะ
กาลิโอมาแล้ว
お前の命に一本の矢ほどの価値はあるのか。
แอดมาแล้ว
ยังไง
อยากดึงแอดอะ
もう帰す。
อยากดึงแอด
จัดไป จัดไป จัดไป
แอดมากกว่าจะ
จัดไปมึงไม่แฟกหรอ
คิวไปแล้ว คิวแฟกไปแล้ว
แฟกไปแล้ว
แค่นั้นเอง
มึงไม่แฟกหรอมึงตายนะ
ก็แค่นั้นเอง
なすべきことをなす。
เวลหนึ่งไม่มีที่อะไรอยู่แล้วยังไงมันก็ต้อง
รู้เรื่อง
狙った獲物は逃さない。
หนี นั่นแหละนั่นแหละแต่เป็นจริงกูนะมึง
อันแน่อันแน่อันแน่แจ็คเอาแอดไหมเนี่ย
ファーストブラッド。
เรียบร้อย
もはや帰る場所など
敵を倒しました。
ป้อง เอาต่อสิครับ
skill ผมหมดแล้ว
แปลกไอ้สัตว์เอ้ยแปลกไปแล้ว
แกติดคลิปเมื่อกี้
容赦はしない。
บ้านจ้าเอายังไม่ได้ตังค์
ผมเก็บเลือดก่อนดีกว่าวะ
<laughs> ยังไม่ได้วะ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เอากูไม่ได้ assist นี่หว่าเมื่อกี้
ใช่
กูได้ assist กูได้ assist
救いの
กูได้
แก
道は
assist จะได้ตังค์
ไม่ได้ตีมันสักทีไงมันยืนให้ผมตีแล้วเมื่อกี้
閉ざされた。
味方が倒されました。
やるべきことは分かっている。
มานี้มา
อ้าว
มานี้มา
อ้าว
มาเล่นกันเถอะ
援軍。
มาเล่นกันเถอะ
敵を倒します。
มาเล่นกันเถอะ
<laughs> อะไรครับเนี่ยกลับบ้านเอาเลือด
บ้าน
もはや帰る
ไหมแกเอาของด้วย
บ้านแล้ว
場所などない。
ได้
敵を
ชุดนี้วันผมจะกลับละ
ตังค์แล้ว
倒します。
บ้านแล้ว มาเล่นกันเถอะ
後悔するがいい。
กลับบ้านก่อน
แอดร้องไห้แต่กูมากูยังไม่ได้ทำตีคีตักตัวเลยกูตายอีกแล้ว
ได้ของละ กรีดไอ้มันกรีดบอกเลย
時間があまりにも少ない。
วิตายนะเข้าไปอย่างนั้นอะ
味方が倒されました。
เรียบร้อย วิกูหิวจัด
ชอบทำเหี้ยอะไรถึงบ้านเขาขนาดนั้น
ปักเลสไว้ก่อนแม่งละมัดเข้ามาเลสแน่นอนอะ
救いの道は閉ざされた。
ถ้าเกิดขึ้นไปเอาเลสเขาอะยังโอเคนะอาจจะพอสู้ได้แต่มึงเข้าไปเอาบูเนี่ยไอ้เหี้ยสามตัวเลยนะป่าตัวหนึ่งซับเอดีสามตัวมึงเอาไอ้เหี้ย
容赦はしない。
ไม่กิมิดมันก็มา
ไปสู้
คิดถูกผมไม่ตามไปอะ
もはや帰る場所などない。
ตีปูก่อนนะ ตีปูก่อนได้ปะ
จะห้านะจ๊ะ
ตีปูก่อนได้ไหม
ห้าแล้ว
วิไม่ตีปู
โอเคตีปูแล้วก็ปูจะตาย
狙った獲物は逃さん。
มาช่วยกูตีดิ
เดี๋ยวดิ
ไม่ใช่หรอกกูกลัวเซ็ต
รถเข็นอยู่หน้าบ้านเนี่ย
なすべきことをなす。
กูกลัวเซ็ตไม่ใช่อะไรเลย
กำลังไป
วิแม่งไม่ตีไง เออ
ミッドレーンの
ผมได้
แอดจ้ะแอดไม่ถึงว่าไอ้สัส
タワーが攻撃されています。
เซตมาแจ็ค
ไปปล่อยมันเซตมา
ถอย
ไม่มีดึง 12วิ
息の根を止めてやろう。
ผมกลัวเซตว่ะเอาจริง
ก็กูถึงตีปูนี่ไง
退却。
คาร์ดิโอเดี๋ยวแม่งเดิน
ดึงใครได้มั่งกาดิโอก็นิ่มนะ
3วิ
กาดิโอเวทอะ
ปัง
แค่นะ
เหนื่อยด้วยเหนื่อยด้วย
แค่นะ
เหนื่อยด้วย
はしない。
เอาสิเอาสิให้ยืนยิงยืนให้ยืนให้ยิงไง
ถอยถอยแจ็คถอย
敵を倒しました。
กูล่อ
味方が
กูล่อหนี
กาดิโอก็นิ่มนะออกเวทมาออกกันเวทมาชิ้นหนึ่งมั้ง
倒されました。
อืม
น่าจะทำของแท้งอะแต่ของยังเยอะไม่พอ
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
แจ็ค
เอาเลยปะล่ะเหี้ยไม่โดนว่ะกูไปแล้ว
เก็บหนึ่งเลือด
場所な
กูยิงไม่โดน
โอ้ย
มาได้ใส่กระติกแม่งเลย
ไอสัตว์เอ้ย
ไหวไหม ไหวไหมไหวไหม
ดีเดียว
5 วิว่ะ เอาให้ดีไอ้เหี้ยมานาหมดเออ
แจ็คหลังว่ะ
しない。
แจ็คเราตายว่ะ
ต้องตายแล้วมึงอะเต้หนีไปเต้หนีไป
เต็มเลย ไม่รอดแล้วอะไรเดี๋ยว
味方が倒されました。
โอ้โหโอ้โห
倒されました。
มึงแค้นอะไรพวกกูเนี่ย
เป็นร้อย
シャットダウン。
บอกว่าต้องบอกว่าเป็นร้อย
มาเป็นร้อย เอาตัวทองก่อนไม่ไหวว่ะ โอ้โหตังค์ไม่ถึงว่ะแจ็คเอ้ย
なすべきことをなす。
แจ็คมังกรด่วนเลย
移動中です。
มาไป
เราจะเสียมังกรไหมเนี่ย
ボットレーンのタワーが攻撃されています。敵を倒しました。
โอ้โหใส่กันแล้ว ใส่กันแล้ว
เอ้ยได้เซตอยู่ได้เซตอยู่
รอดไหมอะ ไล่กันแล้ว
敵を倒しました。
แอดแอดแหละ
ตามไม่ทันอ่ะ
ตัวแล้ว
しないの。
退却退却。
มังกรไหมลูก
ドラゴンを攻撃。
แจ็คเลมัดมาซ้ำว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่โดน
ไม่น่ารีบดึงมันหรอกจริง
กูไล่อยู่
味方が倒されます。
ไม่รอดว่ะ
味方が倒されます。
ไม่ช็อตว่ะ โอ้โห
敵を
เออแม่งก็ต้องได้
เซ็ต ถอยหลังไปยิงได้มังกร
敵のダブルキル。倒されました。
ใจอยากเอาแอดก่อนเลยนะแต่ดีเลยถ้าดึง
最初のタワーが破壊されました。
ผมยิงแรมมัดอยู่เลย เมื่อกี้แม่งมันจะยิงใครดีแอร์มันอยู่ลึกยิงไม่ถึง
ไอเคได้ป้อมแล้ว ก็คุ้มอยู่ได้ป้อมบนไปแล้ว
ได้ตัวทองอะ รีบไปเร็ว
失うものなどありはしないのだ。
จับแลนมัดไว้ดิเพราะว่าเดี๋ยวแลนมัดมันเข้ามาโดดใส่แล้วแย่งมันก่อนเลยต้องจับมันก่อน
ボットレーンのタワーが攻撃されています。
อืม
ボットレーンのタワーが攻撃されています。
โอ้โหโอ้โหโอ้โหวีก็ไม่มีใจคอจะกันป้อมให้กูหน่อยเลยนะ
ไปไหนแล้วมึงอะ ไหนแล้วมึงอะ
แจ็คจะตายแน่เลยว่ะ โอ้โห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 
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วได้แค่นั้นไม่ไหวแล้ว
โดนโยยุแจ็คถอยเลย ถอยเลยถอยเลย
リフトヘラルドが出現。
วิพอ วิพอโอ้โห
ไอเครอซ้อนอยู่เฮ้ยกูมีอันติอยู่เดี๋ยวอันติให้ช่วยได้
ผมกลัวเซตกลับมาเอาแกดิ
เลือดไม่มาแล้วกลับแล้วเลือดจะหมดแล้ว
ไม่มีแอนตี้เมื่อกี้
味方が倒されました。
กูโดน ulti เฮ้ยเอ้ยกู ulti ไม่ได้
退却。
ทีเดียวเต้
トップレーンのタワーが攻撃されています。
容赦はし
敵を倒しました。
เออแค่นั้นเอง
ไอ้ห่าเอ้ยหลบ skill เก่งเหลือเกิน กูไปแล้ว
กูโดน ulti ไม่งั้นนะกู ulti ได้มันตายไปแล้ว
มาอีกตัว
出す。
กูโดน ulti ตันอยู่ ถ้าเมื่อกี้กูตันและ ulti ได้อะมันตายไปแล้ว
を奪えば
ไม่ทันโดน
ไม่ไหวแล้ววะป้อมต้องปล่อยแตกอะดูทรงแล้วอะ
ulti ตัว กำลังไปกำลังไปกำลังไป กันเอง โหเฮียแค่นี้ไม่ทันแล้ววะ
เฮ้ยฐานอยู่คลิปมันหมดพอดีผมยิงสองแล้ว
移動中です。
ありはしないのだ。
ก่อนกลับไง
移動中です。
ใส่กันตรงกลางแล้วว่ะ
退却。
โอ้โหพี่อยู่ไกล
เตรอป้อมป้อมมันปล่อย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 มัน
味方が倒されました。
เราไปไม่ทันหรอกป้อมดีกว่า
รอป้อมอยู่
トップレーンのタワーが攻撃されています。敵を倒しました。ダブルキル。
เสียเวลาวิ่งเปล่า เฮ้ยก็ไม่แพ้ไฟนะ
เฮ้ยก็ได้แอดอยู่นะได้สองตัวนะเล่นไป
トップレーンのタワーが攻撃されています。タワーが破壊されました。
แต่แจ็คมันดันป้อมบนแตก
敵のタワーを破壊しました。
คืนดิ แอดก็ตายเนี่ยดันคืนดิ
จะมีอะไรตามกูมาไหมเนี่ย
แอดอีก5 วิ ไม่มีหรอกแอดอีก5
มา
วิป่าก็ตายถ้ามีก็มีกาลิโอ
リフトヘラルドを攻撃。
เกมแล้วก็วิโอ
移動中です。
แจ็คโอ้โหเจ็บแล้วนะโดนป้อมยิงอ่ะถอยเถอะโอ้โหมาแล้วแจ็ค
退却。
เหนื่อยไปแล้วเหนื่อยไปแล้วเหนื่อยไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ไม่ไหวแล้วว่ะ
ไม่รอดว่ะ
敵のランプ
เยอะเกินโควต้าจริง
ใจจริง
倒されました。
มากันหมดมันมากันหมด
ไม่เป็นไรนกต่อแจ็คถึงน้อยได้บอลลอน นกต่อแกผมว่า โอ้หน้าดันกลางต่อมันจะได้ป้อม
เฮ้ยกาลิโอมันก็เล่นแท้งนี่
กาลิโออ่ะ
อืม
เพิ่งเห็น ตอนแรกเห็นมันออกของเวทน่าจะขายทิ้งอ่ะ
ボットレーンのタワーが攻撃されています。タワーが破壊されました。
ไม่มีเวทสรุปไม่มีเวท
โอ้ยป้อมแตก
ได้ออกสะท้อนอย่างเดีย้ว
เกมนี แดมมัสกับกาลิโอเป็นเวทไงแต่มันก็
敵を倒しました。
พอมี damage นิดหน่อยแต่ไม่เยอะมาก โอ้เซต
移動中です。援護レーンのタワーが攻撃されています。
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
แจ็คใบ เตรียมใบสวยๆนะ
รู้รู้
หนีไวชิบหาย
ไม่มีเหนื่อยกูไม่มีเหนื่อย
เฮ้ยไม่รอดหรอกมั้ง รอดไหม ไม่รอด
เออ
シャットダウン。
โคตรแค้นอ่ะ
นี่
敵を
อันนี้
อย่า
倒しました。
เออ
อยู่เลยอย่าอยู่เลย
ドラゴンが出現します。
เอาป้อมก่อนแป๊บนึง
終わってまい。
มังกรเกิดแล้วเด้อนะ
敵のタワーをドラゴンを攻撃。
คลิปมาช้าจังวะ
โอ้โหมันซัดไอ้นี่ต่อเลยวะ กำลังไป เคลียร์คลิปก่อน
失うものありはしない。
เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บเรื่อง
消え失せるない。
ดึงได้นะแอดตัวเดียว
เอา เอา
味方が倒されました。
เอา เอา เอา
退却。
โอ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมัดมันอันติมา ไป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 
โอ้
ไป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 
โหแจ็คโอ้โห
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
ขอโทษ
味方が倒されました。
ไปเลยไปเลย
โอ้โห
มันต้องอย่างนั้นแหละมันต้องอย่างนั้นแหละ
โอ้โห
狙った獲物は逃さない。
มันเป็นฝูง ไอ้เค ต่อไปตามมึงแล้ว หนีเร็ว
なすべきことをなす。
เอามันก่อน
ว่าแล้วต้องซัดมังกรกัน
バロンナッシャーが出現しました。
จะได้แอดไม่ตายเมื่อกี้
ไอ้นั่นมันเกาะมาช่วยไง
やるべきことは分かっている。
กาลิโออะ โดดเพิ่มเกาะมาช่วย เฮ้ย
移動中です。
ทำไม โอ้กูมันโหดจังเล่า
退却。
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ドラゴンを攻撃。
ต้องรอวิก่อนอะเอาไม่ได้มันหวานไว้ นั่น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  หวานไว้ปะ
ไม่มี
もはや帰る場所などない。
移動中です。
ไม่มีเลย
ดักฆ่าแจ็คผมว่าต้องมีใครให้ดึงสักตัวแล้วมัดมาโหอันนี้โหดไป แอดก็มาเซตก็มาแจ็คถอยมาก่อน แกโดนว่ะ
エンゲージ。
ไปก่อนนะไม่ไหวแล้ว โดนที่ skill ไอ้เหี้ย
โอ้ยชิบหายแล้ว
敵を倒しました。
เฮ้ยได้แอดอยู่กำลังไปกำลังกลับมาแล้ว
ラン倒されました。ダブルキル。敵を倒しました。
เจ็บแม่ไวจังวะอ้าวอ้าวยังไงจ๊ะเซต
เออ
เออ
キリングスプリー。
ลง
移動中です。敵のタワーを破壊します。
แม่งมันขึ้นเจอเกาะไวหน่อยวะ
ถึงแล้ว
แม่งตัวสื่อสองตัวสามตัว
味方チームがドラゴンを倒しました。
もはや帰る場所などない。
ล้วงแอดไม่ได้มันกันแอดดีมากยืนไม่แก ไอ้เคนเขาไปล้วงเองอะ
รับส้นตีน รับส้นตีนที่ skill จัดการ
時間があまりにも少ない。
กูโดนอีกแล้วแจ็ค
แจ็คมา ไป มาเด้มาเด้
ไม่รอดว่ะ
倒されます。
ไอ้เหี้ยไม่ทันวะ
โอ้โหแกเพิ่ง
敵を倒しました。
โทษโทษโทษ
ไม่เหนื่อยมาตั้งนาน
มัวแต่กดโล่ให้มึงอยู่กูขอโทษ
ไอ้ผมโดนตีตั้งนาน
มัวแต่กดโล่
เอาเกิดกันวะมันในนี้วะมันกะแบบไม่ปล่อยผมฟาร์มเลยอะ
อืม
เดี๋ยวขี้ค่อยออกชิ้นสุดท้ายเลยทำจอเกาะแล้วมายิงตัวแทงแล้วแทงแม่ง2ตัวถึกจัด
移動中です。
失うものなどありはしないのだ。
ランページ。
เรียบร้อยกาดิโอแตก
移動中です。味方が倒されました。
โอ้โหยช่วยทันไหมเนี่ย
シャットダウン。味方が倒されました。
แตกซะมึงอะ
อืมจบ
敵を倒しました。
ไอเคปลาเถื่อนวะเกมเนี้ย
シャットダウン。
คิดว่า
エンゲージ。
จริง
ลงทุนซื้อ ลงทุนซื้อไอ้นี่แล้วเว้ยซื้อ skin แล้วเว้ย
สกรีนเลย ผมรอไอเคว่ายน้ำมาค่อยซื้อเคชุดว่ายน้ำอะเท่ดิ
後悔する。
退却退却
แจ็คคลิปหมด
อื้อหือเหี้ยไม่ถึงแอด
退却。
ได้สะท้อนแล้วล่ะ
もはや帰る場所などない。
เอาไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ย แจ็ควิ่งได้ไหมรออยู่แหละ
โอ้ยจะตาย
ผมรับให้ มาดิ
ตายว่ะ
เอ้ยมีใครเห็นกูไหมเนี่ย
กูขอโทษเจ้กูขอโทษ เออ
ไม่คนอื่นอะโอ้อะ
รอดอยู่
救いの道は閉ざされた。
โอ้โห
移動中です。
ไอ้เหี้ยกูตายไอ้สัส
มึงเข้างี้เหรอโอ้ แอดฆ่ากูแล้ว
ダブルキル。
ไป
โอ้โหใจจิตใจดำมากแจ็ค
เฮ้ยหมดทีมว่ะ
移動中です。
บนมันเนียนตวงว่ะ
移動中です。
แล้วกลับมา
มันไม่ดันหรอก มันกลับยังไงมันก็อยู่ตีไม่คุ้มหรอก
ยอมแพ้ว่ะ
ยอมแล้ว
敵のタワーを破壊しました。
โอ้
จบครับจบครับ
โคตรโคตรโกรธโอะเลยเมื่อกี้ แม่งยืนตีคีฟโดนไล่อยู่พัก
ไม่ได้ดู
ชนะทีเลื่อนขั้น สักทีเหอะ ลนวนมา4เกมแล้ว ดูแต่เคล้วงยับเลยนะเกมเนี้ย
อืม แต่ก็คิวไม่เยอะนะ4-0เอง
ไม่มันทำเกมดีไอเคมันล้วงแผงหลังให้แอดมันยืนสบายไม่ได้เพราะไอเคอะ วิมันไปเลงเซตไงเพื่อกันเซต ออกจากผม
อืม
โอเค จบคลิปเอาตามใหม่